สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็มาพบกันกับกรดเบสนะคะ ใน part คำนวณแล้วนะ โอเค ลุยเลยนะคะ การคำนวณนะในเรื่องกรดเบสที่เราต้องรู้ต้องคำนวณได้คือคำนวณหาค่า pH pOH ตรงนี้ก็คือที่เราคุ้นๆกันนะ มันก็จะมีค่า หนึ่งถึงสิบสี่ ที่เรารู้จักกันนะคะ ความเข้มข้นของโปรตอนกับไฮดรอกไซด์ อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมก้ามปูแบบนี้นะคะ ก็เป็นความเข้มข้นแบบโมลาร์เนาะ แล้วก็โปรตอนกับไฮดรอกไซด์แบบนี้ก็คือหาเป็นโมลของโปรตอนกับไฮดรอกไซด์นั่นเอง ค่าบางค่าที่เราควรรู้นะ ก็คือถ้าเป็นความเข้มข้นของโปรตอนกับไฮดรอกไซด์คูณกัน มันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสี่ หรือมันก็คือค่า เค ดับเบิลยู นั่นเอง ค่าการแตกตัวของน้ำเนาะ ต่อไปค่ะ ค่า pH pH เนี่ยจะหาได้จากลบล็อกโปรตอน ลบล็อกความเข้มข้นของโปรตอนที่เป็นโมลาร์ ทีนี้เนี่ยบางคนเห็นล็อกล็อกอะไรงงๆใช่ไหม ไม่ต้องตกใจ ถ้าสมมุติว่าความเข้มข้นของโปรตอนหรือความเข้มข้นของตัวเนี้ยที่เราต้องการหา มันเป็นสิบยกกำลังลบใดๆก็ตาม เช่นสิบยกกำลังลบสาม มันจะตบลบล็อกสิบยกกำลังลบสามออกมา เหลือเป็นแค่เลขตัวเดียวคือเลขสามอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เดี๋ยวเราไปดูกันในตารางข้างล่างเนาะ อันนี้ครูอธิบายคร่าวๆเฉยๆ ไม่ให้เราตกใจ pOH เช่นกัน แต่ pOH ตรงนี้ต่างกันตรงที่เขาจะเป็นลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์นะคะ แล้วก็ pH กับ pOH บวกกันต้องได้ สิบสี่ นะของสารของสารเดียวกัน ถ้าเราคิดเป็น pH กับคิดเป็น pOH เอามารวมกันต้องได้ สิบสี่ โดยปกติแล้วเขาไม่ค่อยไม่ค่อยบอกค่าความเป็นกรดเป็นเบสด้วยการใช้ pOH เนาะจะใช้ pH เป็นหลักนะคะ P ตรงนี้มาจากคำว่า power นั่นเอง P ตรงนี้นะ อธิบายเพิ่ม P ตรงนี้คือ power power ก็คือเติมตรงนี้มา ลบล็อกตรงนี้มานะคะ ส่วน H ก็คือโปรตอน OH ก็คือไฮดรอกไซด์นะคะ ทีนี้สูตรการหาความเข้มข้นเป็นโมลของโปรตอนกับไฮดรอกไซด์ เรารู้อยู่นี่ว่าโมลเท่ากับ เอ็น วี ส่วนพันใช่ไหม N คือความเข้มข้นที่เป็นโมลาร์นะคะ ดังนั้นถ้าอยากหาความเข้มข้นของโปรตอน เราก็เอาความเข้มข้นที่เป็นโมลาร์ของโปรตอนคูณ V ก็คือคูณปริมาตรหาร หนึ่งพัน เหมือนกันกับไฮดรอกไซด์ค่ะ ไฮดรอกไซด์ก็เอาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์คูณ V หาร หนึ่งพัน นะคะ ค่าล็อกบางค่าที่ควรรู้ อันนี้เดี๋ยวใช้ไปบ่อยๆก็จะชินเองเนาะ ล็อกสอง ศูนย์จุดสาม ล็อกสาม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ด ล็อกสี่ ศูนย์จุดหก ล็อกห้า ศูนย์จุดหกเก้าเก้า ทีนี้มาดูตารางข้างล่างง่ายๆ เขาให้เปรียบเทียบค่า pH ของกรดเบสที่มีความข้นต่างกัน ทีนี้เราจำได้นี่ว่า P ว่าโปรตอนกับไฮดรอกไซด์ตรงนี้คูณกันต้องได้เท่าไหร่นะ ต้องได้ สิบ ยกกำลังลบสิบสี่ ใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้กำหนดมาให้ครูกำหนดมาให้ สิบ ยกกำลังลบลบนู่นลบนี่ลบนั่น ดังนั้นหน้าที่ของเราคือหา สิบ ยกกำลังอะไรที่ให้ไปรวมกันกับโปรตอนที่ครูให้ และให้ได้ลบสิบสี่ ดังนั้นตรงนี้ลบหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ลบสิบสาม พันนะ ไม่ยากนะคะ อันนี้ยังง่ายๆอยู่ อันนี้ก็ลบสิบสองก็ไล่ไป ลบสิบเอ็ด ลบสิบ ไล่ไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือ ให้เราได้ concept ว่าเลขชี้กำลังรวมกันมันต้องได้ลบสิบสี่นะคะ ลบสี่ลบสามลบสอง ลบหนึ่งตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็คือมันต้องคูณหนึ่งใช่ไหมก็คือสิบยกกำลังศูนย์ นะคะ ต่อไป pH pH มันหามาจากอะไรนะ pH มันหามาจากลบล็อกโปรตอนใช่ไหม ลบล็อกโปรตอนทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าครูบอกว่าลบล็อกโปรตอนอะถ้าตรงโปรตอนมันคือสิบยกกำลังลบสิบสามใช่ไหมมันก็คืออันเนี้ยสิบยกกำลังลบสิบสามมันปลดล็อกออกอะค่ะมันจะได้เลขแค่เลขชี้กำลังเฉยๆแล้วไม่ติดลบนะคะดังนั้น pH pH ตรงเนี้ยอ่ะครูหาเป็นอันนี้ไปเนาะครูหาของ พี โอ เอช ไปเนาะอันนี้เป็นสิบสาม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น pH อ่ะอันนี้มันคือสิบยกกำลังลบหนึ่งใช่ปะมันก็จะเป็นลบล็อก ด้วย เท่าไหร่นะลบล็อกด้วยสิบยกกำลังลบหนึ่งมันก็แค่ปลดล็อกออกมาโดยการตบเลขชี้กำลังตรงเนี้ยลงมาแล้วก็กลายเป็นบวก นะคะ โอเคไหมมันก็คือลบเจอลบกลายเป็นบวกนั่นแหละดังนั้นอันนี้ก็ไล่ไปเลย หนึ่งสองสามไล่ไปทีนี้เราก็รู้ว่า pH กับ พี โอ เอช รวมกันมันต้องได้เท่าไหร่นะ pH กับ พี โอ เอช รวมกันมันต้องได้สิบสี่ใช่ป่ะซึ่งมันก็ลิงก์กันอยู่แล้วกับความเข้มข้นของไฮโดรเจนกับ ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนของโปรตอนกับของไฮดรอกไซด์ ใช่ไหมอันนี้ก็สิบสอง สิบเอ็ด ว่าไป อันนี้ก็เป็นศูนย์ นะคะ โอเค มาดูค่า pH ของสารละลายกรดเบสที่มีค่าความข้นต่างกันเรารู้ว่ากรดเบสอะมันมีค่าหนึ่งถึงสิบสี่ถูกไหม โดยที่เจ็ดเนี่ยมันคือเป็นกลางพอเจ็ดมันเป็นกลางปุ๊บเรารู้ว่าน้อยกว่าเจ็ดอะเป็นกรด ใช่ไหมแต่ว่าถามว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเจ็ดแค่ไหนถึงเป็นกรดที่มีความเข้มข้นมากหรือความเข้มข้นน้อยกว่ากันให้หนูรู้ไว้ว่ายิ่งไกลกลางมากๆยิ่งเป็นกรดมากยิ่งไกลกลางมากยิ่งเป็นเบสมากดังนั้นตรงนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้น ก็คือความเข้มข้นของ โปรตอน เพิ่มขึ้น ยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะก็ยิ่งใกล้ไกลเจ็ดมากๆส่วนมาทางฝั่งนี้มาทางฝั่งนี้ก็เป็นยังไงความเข้มข้น ของใครต้องเพิ่ม ของไฮดรอกไซด์เพิ่มใช่ไหม แสดงว่าถ้าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์เพิ่มความเข้มข้นของโปรตอนก็ลดลงเนาะมันลิงก์กันอยู่แล้วจากที่เราดูมาในตารางข้างบน อันนี้สิ่งที่ควรรู้นะคะปกติแล้ว pH ที่มันมีค่าแบบหนึ่งถึงสิบสี่ที่เรารู้กันอะมันในกรณีที่สารอะมีความเข้มข้นอะมากกว่าเอ้ยมีความเข้มข้นน้อยกว่าหนึ่งโมลาร์ถ้าสารมีกรดเบสมีความข้นมากกว่าหนึ่งโมลาร์ pH อาจจะต่ำกว่าศูนย์หรือเกินสิบสี่ก็ได้ไม่แปลก นะคะ โอเคมาดูลองดูกันสองข้อ ข้อแรกสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้นสองโมลาร์มี pH เท่าไหร่ มี pH เท่าไหร่เราอยากรู้ pH เราก็ต้องหาอะไรเราก็ต้องหา โปรตอนให้ได้ใช่ไหมโปรตอนตรงนี้เขาให้มาว่าเป็นสองโมลาร์ก็ได้มาแล้วว่าคือสองโมลาร์เพราะว่าตรงนี้มันคือกรดแก่กรดแก่มันก็คือแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าโปรตอนมันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสองโมลาร์ไปเลย pH ค่ะ pH เท่ากับลบล็อกสอง ทีนี้มันไม่ใช่สิบยกกำลังลบสองเพื่อที่จะปลดออกมาแล้วมันเป็นสองใช่ไหมแต่มันคือสองเฉยๆอะสองเฉยๆมันคืออะไรมันก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง ดังนั้นมันก็จะได้ค่ามาเป็นลบ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง นะคะอันนี้ก็คือแสดงว่านี่ไงเข้มข้นเกินหนึ่งโมลาร์สารละลายก็ pH มันก็อาจจะน้อยกว่าศูนย์ได้ในกรณีนี้นะสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้เวลามันแตกมามันก็ให้ไฮดรอกไซด์มาแค่หนึ่งโมลใช่ไหมแสดงว่าสามโมลาร์ตรงนี้ค่ะเวลาแตกตัวมาเป็นไฮดรอกไซด์ก็เป็นไฮดรอกไซด์ทั้งสามโมลาร์เลย นะคะ พี โอ เอช เขาอยากรู้ pH ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เรามีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์เราก็จะได้หาเราก็จะหา พี โอ เอช ง่ายกว่าก็จะเป็นลบล็อกสาม มันก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ที่ได้มาคือ พี โอ เอช อยากรู้ pH ใช่ไหมอยากรู้ pH เอาสิบสี่ไปลบค่ะสิบสี่ลบด้วยลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็จะได้มาเป็น สิบสี่จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะเห็นไหมเกินสิบสี่ได้เพราะว่าความเข้มข้นมันมากกว่าหนึ่งโมลาร์ โอเค ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของค่า pH พี โอ เอช แล้วก็ความเข้มข้นแบบที่ไม่ได้เป็นเลขลงตัวสวยๆแล้วนะ อันนี้ลองดู ถ้าทำทีละอันถ้าสมมุติตรงนี้ใช่ไหมเขาให้มาเป็นสิบยกกำลังลบห้าใช่ป่ะ พี โอ เอช เราก็ได้อยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังเท่าไหร่ต้องรวมกันแล้วได้ลบสิบสี่อันนี้ก็ต้องเป็นลบเก้า อันนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหก โอเคป่ะอ่ะทำสองช่องนี้ก่อนสองช่องนี้ทำได้อ่ะอ่ะทำแค่นี้ก่อนอันนั้นมันเป็นเลขไม่ใช่หนึ่งอ่ะพอทำสองช่องนี้ปุ๊บได้ปุ๊บใช่ไหมเราก็ได้ pH กับ พี โอ เอช pH อันนี้ลบล็อกโปรตอนโปรตอนคือลบห้าดังนั้นมันปลดออกมาก็ได้ห้าอยู่แล้ว อันเนี้ย ห้าบวกอะไรได้สิบสี่ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่อันนี้ ก็ได้หกใช่ไหมอันนี้ก็ได้แปด โอเคทีนี้พออันนี้ให้มาเป็นสามใช่ไหมคะ พี โอ เอช บวกกันต้องได้สิบสี่ พี โอ เอช ก็เป็นสิบเอ็ด พอได้สามมาสามมาก็โยงไปหาความเข้มข้นของโปรตอนได้ใช่ปะคะมันก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามทันไหมเพื่อให้ปลดล็อกออกมาแล้วได้ค่า pH เป็นสามส่วนตัวนี้ก็เป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบเอ็ดกรณีเดียวกันอันนี้สิบสองตัวนี้ก็ต้องเป็นสาม อันนี้ก็จะเป็น เอ้ยอันนี้ก็ต้องเป็นสองสิ pH ลบเลขผิด อันนี้ก็ต้องเป็นสองใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสองอันนี้ก็เป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสอง โอเคไหมคะอันนี้พาร์ทง่ายๆทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นเลขไม่ลงตัวเลขไม่ลงตัวเดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ก่อน ล็อกสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง ล็อกสามเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ด ล็อกสี่เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์สอง ล็อกห้าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า โอเค มาดูอันนี้ อันเนี้ยพออันนี้ข้างหน้ามันเป็นสองใช่ไหมคูณสิบยกกำลังลบห้า ถ้าเราหาตัวที่ให้มันมาคูณสองแล้วได้สิบอ่ะ มันก็คือห้า ทีเนี้ยพอข้างหน้ามันเป็นสิบอ่ะ ข้างหลังมันจะคูณกันเป็นยกกำลังลบสิบสี่ไม่ได้ละ แต่ต้องมีค่าน้อยไปหนึ่งตำแหน่ง ใช่ไหม ให้มันเป็นลบสิบห้า เพื่อที่มันจะได้คูณกับเลขข้างหน้า แล้วยังคงกลายเป็นลบสิบสี่อยู่ นึกออกปะ ตรงเนี้ยคูณกันใช่ปะคะ ได้ลบสิบห้า สิบยกกำลังลบสิบห้า ดังนั้นข้างหน้าตรงเนี้ย ถ้าสองตัวเนี้ยคูณกันมันได้สิบอ่ะ มันก็คือสิบยกกำลังหนึ่ง บวกกันปุ๊บ หนึ่งบวกด้วยลบสิบห้า มันยังคงได้ลบสิบสี่อยู่ โอเคไหม นะคะ ตัวนี้ โอ้โห สาม สามคูณอะไรได้สิบยากจัง ก็จะประมาณ สามจุดสาม เนาะ คูณสิบยกกำลัง อันนี้ต้องบวกกันให้ได้ลบสิบห้า ก็จะเป็นลบแปด นะ ทีนี้พอเวลามาปลดล็อกตัวเนี้ยอาจจะนิดหน่อยนะ เรารู้ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นห้าเฉยๆ มันเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้า ปลดล็อกออกมามันจะได้ห้าถูกปะ แต่ทีเนี้ยเลขข้างหน้ามัน ถ้ามันเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้ามันได้ห้า แต่ทีเนี้ยมันคือสองคูณสิบยกกำลังลบห้า สองมันเข้มข้นมากกว่าถูกปะ สองมันเข้มข้นมากกว่าหนึ่ง ดังนั้นมันยิ่งมีความเป็นกรดมาก pH มันควรมากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้า pH มันควรน้อยกว่าห้าถูกไหม pH มันควรน้อยกว่าห้า เพราะว่ามันเป็นกรด มันมีความเข้มข้นของโปรตอนมากกว่าแค่หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้า หนูก็เอาสองตรงนี้ไปปลดล็อก หนูก็ดูว่าล็อกสองมันคือเท่าไหร่ ล็อกสองมันคือ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะได้เป็นห้าลบ ศูนย์จุดสาม มันจะได้เป็น สี่จุดเจ็ด อืม สี่จุดเจ็ด ตรงนี้ถ้าหนูเอาแค่สิบสี่มาลบธรรมดา มันก็จะได้ เก้าจุดสาม แต่ถ้าหนูอยากคิดมันก็จะเป็นสิบ แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด มันก็คือล็อกห้า ตรงนี้มันคือล็อกห้า ล็อกห้ามันคือ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า นะคะ มันก็คือเอาเลขตรงนั้นแล้วก็ลบด้วยล็อกนะ ต่อไป สามจุดสาม ตรงนี้ ถ้ามันเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปด มันจะได้แปด แต่ตรงนี้มันก็คือ สามจุดสาม ก็คือล็อกสาม ล็อกสาม มัน ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ด ใช่ไหม อันนี้มัน สามจุดสาม ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า แล้วกันเนาะ โอเค ก็ลบ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า อันนี้เอา สิบสี่ มาลบ ก็จะเหลือ หกจุดห้า ทีนี้ถ้าให้มาเป็น pH หนึ่งจุดเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสองจุดสาม อันนี้ให้มาเป็น สิบเอ็ดจุดสาม อันนี้ก็เป็น สองจุดเจ็ด ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าตรงนี้นะ หนูก็ต้องรู้ว่ามันคือคูณสิบยกกำลังลบสอง เพื่อให้มันเป็นสอง มันคือสองลบด้วย ศูนย์จุดสาม ทันปะคะ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ มันคือสอง มันคือเลขเต็มลบด้วย ศูนย์จุดสาม ซึ่ง ศูนย์จุดสาม อ่ะ มันคือ ศูนย์จุดสาม มันคือเนี้ย มันคือล็อกสอง ใช่ปะคะ แสดงว่าข้างหน้ามันก็ต้องเป็นสอง ทันไหมอ่ะ ศูนย์จุดสาม ตรงเนี้ย ศูนย์จุดสาม ตรงเนี้ย มันคือล็อกสอง แสดงว่าไอ้สองตัวเนี้ยนะสองตรงนี้นะ มันมาจากสองตัวนี้ โอเค ทีนี้อีกอันนึงเราก็เอามาคูณกันให้ได้เป็นสิบยกกำลังลบสิบสี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นลบสิบสามข้างหน้าหาให้ได้สิบก็คือเป็นห้า ตัวนี้เหมือนกัน สองจุดเจ็ด ใช่ไหมมันก็คือสามลบศูนย์จุดสามข้างหลังมันคือยกกำลังลบสามข้างหน้าล็อกสองมันได้ ศูนย์จุดสาม อันนี้หนูก็ใส่สองอันนี้เหมือนกันก็เป็นห้าคูณสิบยกกำลังลบสิบสอง นะคะ โอเคคลิปนี้นะจะเป็นแค่การคำนวณการ คำนวณของ พี เอช บี โอ เอช ความเข้มข้นของโปรตอนไฮดรอกไซด์ของกรดแก่เบสแก่สิ่งที่เราต้องรู้ของกรดแก่เบสแก่คือมันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าความเข้มข้นของกรดเท่าไหร่ โอ้ความเข้มข้นของกรดเท่าไหร่เป็นความเข้มข้นของ ของโปรตอนเท่านั้นเลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยน้ำก็แตกตัวนะน้ำก็แตกตัวให้เท่าไหร่น้ำแตกตัวให้โปรตอนสิบยกกำลังลบเจ็ดไฮดรอกไซด์สิบยกกำลังลบเจ็ดเหมือนกันแต่ว่าโดยปกติเนี่ยจะไม่คิดจะคิดต่อเมื่อกรดและเบสเจือจางมากๆคือเข้มข้นน้อยกว่าสิบยกกำลังลบหก นะโดยปกติมันน้อยมากเขาก็จะไม่ค่อยได้สนใจก็จะตัดทิ้งไป นะคะโอเคมาดูข้อแรก จงคำนวณหาปริมาณของไฮดรอกไซด์เป็นโมลในสารละลายกรดโมโนโปรติกโมโนโปรติกแปลว่าแตกตัวครั้งเดียว เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาตร ยี่สิบห้า เรารู้นี่ว่ากรด เอช เอ อ่ะเราไม่รู้นะเราสมมุติให้ไปมันคือเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมพอมันเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็รู้แล้วว่าความเข้มข้นของโปรตอนมันก็คือ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง โมลต่อลิตร ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้แปลงเป็น สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง ดังนั้นไฮดรอกไซด์อันนี้โยงกันได้ สิบ ยกกำลังลบสิบสี่ ใช่ไหม มันก็คือ สิบ ยกกำลังลบสิบสาม ดังนั้นพอเวลาหาความเข้มข้นเป็นโมลก็คือโมลเท่ากับ เอ็น วี ส่วนพันนั่นเอง มันก็คือความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์คูณปริมาตร หาร หนึ่งพัน หารกันก็จะได้ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า โมล ข้อสอง เอช เอ เอช บี เป็นกรดแก่ที่มีมวลโมเลกุลให้มาสองอัน ถ้า เอช เอ ละลายในน้ำ สิบสอง กรัม น้ำ ร้อย ลูกบาศก์เซน พี เอช จะเป็นยังไงเมื่อเทียบกันกับ เอช บี สี่ กรัม น้ำ ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซน นะคะ เอช เอ ก่อน เอช เอ สิบสอง กรัม ละลายในน้ำ หนึ่งร้อย ส่วน เอช บี เท่าไหร่นะ สี่ กรัมปะ ละลายในน้ำ ยี่สิบห้า อันดับแรกต้องปรับปริมาตรน้ำให้เท่ากัน ทำให้ทำให้สมมุติว่า อันนี้มันคือสี่ละลายใน ยี่สิบห้า ใช่ไหม หนูต้องคิดว่าแล้วถ้ามันละลายในน้ำร้อยเท่ากันล่ะ แสดงว่ามันต้องคูณสี่ พอคูณสี่ปุ๊บมันก็จะได้กลายเป็น สิบหก ใน หนึ่งร้อย โอเคไหม ทีนี้เนี่ย อันนี้มันเป็นแค่น้ำหนักกรัมเฉยๆ สิบสอง ตรงนี้เป็นแค่น้ำหนักกรัมเฉยๆ ถ้าเขาจะเทียบ pH แสดงว่ามันต้องรู้เป็นความเข้มข้นเป็นโมลาร์ใช่ไหม หนูก็ต้องเอาไปหารมวลโมเลกุล สิบสอง ก็หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ยังคงเป็นน้ำร้อยอยู่ อันนี้ก็จะเป็น สิบหก หาร แปดสิบ ยังคงเป็นน้ำร้อยอยู่ หนูเอาไปเทียบให้เป็นพันก็ได้ถ้าหนูขยัน แต่ถ้าไม่ขยันมากพอก็คือถ้าไม่มีเวลามากพอเนาะ ต้องคิดเร็วๆอย่างเงี้ย หนูก็ดูแค่ปริมาตรน้ำมันเท่ากัน สมมุติทำให้มันพันอย่างเงี้ย มันก็ยังคงเท่ากันอยู่ ใครความเข้มข้นมาก ตัวนั้น pH ต่ำ ดูแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องคิดเลขจริงๆก็ได้ อันนี้ส่วนน้อยกว่าใช่ไหม แถมเลขข้างบนมากกว่าอีก แสดงว่าตัวเนี้ยเข้มข้นมาก แสดงว่าลายความเข้มข้นของโปรตอนมาก เป็นกรดมาก pH ต่ำ ตัวนี้เข้มข้นน้อย pH สูงนะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามตัวนี้ระวัง เบสตัวเนี้ย เบสของหมู่สองอะค่ะ ที่หนูต้องระวังเพราะว่าอะไร เพราะว่าไฮดรอกไซด์มันห้อยสอง มันแต่งตัวไฮดรอกไซด์หลุดหมด แล้วก็มันได้ไฮดรอกไซด์มาเป็นสองโมล นั่นเอง แสดงว่าตัวเนี้ยค่อยๆดูนะ เขาบอกว่าเอาตัวเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ร้อยลูกบาศก์เซนไปเติมน้ำ ให้เป็น สี่ร้อย ลูกบาศก์เซน แสดงว่าหนูต้องหาความเข้มข้นของสารละลายใหม่ก่อนนะ ก็ใช้ เอ็น หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง วี สอง ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับความเข้มข้น ปริมาตรให้เป็น สี่ร้อย เป็น สี่ร้อย ก็ใส่ สี่ร้อย ไปได้เลย ดังนั้น เอ็น สอง จะได้ความเข้มข้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า โมลาร์ ทีนี้เนี่ย แบเรียมไฮดรอกไซด์ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นไฮดรอกไซด์เฉยๆอ่ะ มันมีสองตัว มันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันคือ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง นะคะ พี โอ เอช ก็จะได้มาเป็นลบสอง ลบล็อกโปรตอน ลบล็อกห้า ใช่ไหม ก็จะเป็นลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ด จะเท่ากับ หนึ่งจุดสาม pH ก็จะได้เป็น สิบสองจุดเจ็ด นะคะ ต่อไปเมื่อผสมไฮโดรคลอริก ตัวนี้กับตัวนี้ สองตัวสารละลายผสมเข้าด้วยกันมี pH เท่าไหร่ หนูต้องผสมสารละลายก่อน หาความเข้มข้นรวม N รวมก็จะเอาความเข้มข้นกับปริมาตรของสารสองตัวมาคูณกันและหารด้วยปริมาตรรวมนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย คูณปริมาตรของมัน บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณปริมาตรของตัวที่สอง หารด้วยปริมาตรรวม ปริมาตรรวมคือ สองร้อยห้าสิบ หารความเข้มข้นออกมาจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตรงนี้เป็นความเข้มข้นของสาร แต่บังเอิญมันเป็นกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งเป็นยังไง กรดกรดแก่แตกตัวหมดใช่ปะคะ แสดงว่าโปรตอนตรงนี้ก็คือ สี่คูณสิบ ยกกำลังลบสอง pH นะคะก็จะได้เป็นสองลบ ศูนย์จุดหก ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ ข้อห้า ผ่านแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์อันนี้จะเป็นเรื่องแก๊สมาผสมด้วยนะ อุณหภูมิเท่านี้ความดันเท่านี้ลงเป็นสารละลายเท่านี้ หาความเข้มข้นของโปรตอนกับไฮดรอกไซด์ ใช้แก๊สก่อน พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P มันคือเท่าไหร่อ่ะ P มันคือเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม ทำให้เป็น เอ ที เอ็ม หารเจ็ดร้อยหกสิบ V V มันคือเท่านี้ลูกบาศก์เซนทำให้เป็นลิตรก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง N คือต้องการหาให้มันเป็นโมลใช่ไหม R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คือค่าคงที่ T ยี่สิบเจ็ด องศาทำให้เป็นเคลวินบวกสองเจ็ดสามก็จะได้สามร้อยเลขสวยมากเลยอะ ตัดปุ๊บตัดปุ๊บ ดังนั้นโมลก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสามร้อยหรือก็จะได้มาเป็นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม โมล ทีนี้พอได้ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็ไปหาความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม หารด้วยปริมาตรคือ สามจุดสาม ลิตร อันนี้เป็นโมล อันนี้เป็นลิตร ความเข้มข้นก็ได้มาเป็น สิบ ยกกำลังลบสาม กรดไฮโดรคลอริกก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลังลบสาม โปรตอนเฉยๆ ก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลังลบสาม ไฮดรอกไซด์ก็จะได้มา สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด เพราะสองตัวนี้รวมกันต้องได้ สิบ ยกกำลังลบสิบสี่ ข้อสุดท้ายข้อนี้ระวังเพราะว่าสารละลายเจือจางมาก ต้องเอาความเข้มข้นของการแตกตัวของน้ำมารวมด้วย นะคะ ไฮโดรคลอริก หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ดใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าน้ำแตกตัวอันอันเป็นโปรตอนอย่างเดียวมันก็คือหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ด ทีเนี้ยพอเวลาน้ำแตกตัว การแตกตัวของน้ำอ่ะมันก็จะได้โปรตอนกับไฮดรอกไซด์มาเป็นหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ดด้วย เนี่ยน้ำอ่ะมันก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ด นะคะ เอาโปรตอนสองตำแหน่งตรงเนี้ยมารวมกันก็จะได้เป็นสองคูณสิบ ยกกำลังลบเจ็ด pH ก็จะเป็นลบล็อกโปรตอนก็คือเจ็ด ลบด้วยล็อกสอง ล็อกสองคือ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ก็จะได้เป็น หกจุดเจ็ด นะคะ จริงๆอันนี้ไม่ยาก มันจะยากที่กรดอ่อน เบสอ่อนนะคะ ซึ่งอยู่ในคลิปถัดไป อันนี้ถ้าใครฟังไม่ทันลองทำเองนะ ลอง ลองทำเองแล้วค่อยดูเฉลยครูอีกรอบนึงนะคะ โอเค เราพบกันคลิปหน้าจ้า